สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับคนมักรอเลขเด็ดพารวยจ้ะวันนี้คนมักรอเลขเด็ดพารวยเนาะค่ะกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนาะงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำแอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจคนมักรอพารวยนำเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยนะพี่น้องจ๋าคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เราฟังคำเตือนแล้วนะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดมินกาสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมาอ่า สรุปผลนะพี่น้องจ๋าเนาะเฮามาเบิ่งว่าแนวทางที่แอดได้ให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะจ้า อ่าก่อนที่เราจะไปสรุปผลนะพี่น้องจ๋าแอดก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กลุ่มค่ะก็คือแอดได้สร้างกลุ่มขึ้นมาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะจะมีกลุ่มฟรีและก็กลุ่ม วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มกับแอดก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะทั้งสองกลุ่ม อ่า อ่าจะมีแนวทางแตกต่างกันเนาะพี่น้องจ๋าถ้าอยากรู้ว่าแตกต่างจังใดก็ต้องแอดไลน์เข้ามาเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปผลพี่น้องจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนาค่ะสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่สิบห้าเนาะค่ะสำหรับวันที่สิบห้าพี่น้องจ๋าแอดจอหลุดไปเนาะค่ะเนาะแอดหลุดไปค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะแก้มือให้ใหม่ในวันที่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเฮากะมาเบิ่งว่าแอดจะแก้มือได้บ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับสายวิ่งรูดเนาะค่ะสูตรเม็ดเดียวนี่พี่น้องจ๋าแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะแอดกะคำนวณออกมาแล้วพี่น้องจ๋าได้ที่เด่น สามรองสี่ค่ะเด่นสามรองสี่แอดฟันที่สามค่ะ แอดฟันที่สาม ในเมื่อแอดฟันที่สามแอดก็จะรูดสามให้เนาะค่ะเริ่มต้นที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้าเนาะค่ะ อ่าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง อ่าแล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดเนาะค่ะก็คือหกกับเก้าแอดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ เด่นสามรองสี่พี่น้องจ๋าเด่นสามรองสี่เนาะค่ะมาเบิ่งว่าแอดจะให้เน้นคู่ใดเนาะค่ะสำหรับหลักสามเอาสามเก้าสองเทื่อปะเนี่ย มันสิมาสามโอสามแปดสองเทื่อมันสิมาสามแปดป่ะพี่น้องจ๋า แอดให้เน้นที่สามแปดนั่นสามเก้า สามศูนย์แล้วก็สามหนึ่งพี่น้องจ๋าระวังสามหก ระวังสามหกเนาะค่ะเพราะว่าหกกับเก้าแอดเป็นตัวเดียวกันค่ะหลักสี่พี่น้องจ๋าหลักสี่แอดก็ให้เน้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดแล้วก็สี่เก้าระวังสี่หกค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องเนาะบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะก่อนออกไปเนาะพี่น้องจ๋าจังได๋ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจคนมักรอพารวยนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนมักรอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากมาแบ่งปันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแอดมินก็ขอตัวลาเนาะพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ